สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดู Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมนะคะ คุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมอ่าไพ่มีอยู่สองกองนะคะ กองแรกเป็นลูกแก้วพญานาคสีขาวนะ กองที่สองเป็นลูกแก้วพญานาคสีเขียวนะคะ หัวข้อวันนี้นะ คุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกหน้าไพ่ได้ค่ะ อ่ะเรามาดูคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ลูกแก้วนาคราชสีขาวนะ ประเด็นวันนี้เราคือคุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหม ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ คุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมนะ บางคนอยากจะเริ่มต้นใหม่อะแต่มันตัดคนเก่าไม่ได้ ไม่รู้จะตัดยังไง ไม่รู้ชีวิตนี้จะตัดได้หรือเปล่า อ่ะ มาดูดีกว่าว่าคุณจะตัดได้ไหมรอบนี้ อ่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ สี่เหรียญ อ่าหาเจ็ดไม้เท้า แปดดาบ อ่า หกถ้วย โห The Death อืม เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดสัก สิบห้าใบนะคะ หนึ่งถ้วย สิบถ้วย สิบดาบ อ่า The Justice นะคะ The Empress To Love มา สองเหรียญนะคะ สามดาบ อ่า The Temperance อ่า Page of Cups และก็ห้าเหรียญ อ่ะ สำหรับคนเลือกหน้าไพ่กองที่หนึ่งนะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มัน มันมีแต่ความอึดอัดมะ มันมีแต่ความอึดอัด มันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่น มันมีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ มีแต่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่กัน คู่ของคุณนะน่าจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกันเนาะ อยู่กันคนละที่คนละทาง อาจจะมีสภาวะสังคม สภาวะวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา ต่างถิ่นต่างแดนต่างวัยก็ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณน่ะจะเจอเจอในเรื่องของ รักที่เป็นรักซ้อน รักที่เป็นรักสามเศร้าเอ่อรักที่มันมีพันธนาการที่อึดอึดอัดอัด คู่ของคุณอาจจะมีคนเก่าประเด็นคนเก่าเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือว่ามันยังไม่สามารถลืมคนเก่าในความสัมพันธ์ไปได้ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ พันธนาการอยู่อย่างเงี้ยจะชัดเจนก็ไม่มีความชัดเจน จะหาความสุขสมหวังในความรักเนี่ยมันก็ไม่มี อยู่กันเหมือนแบบทุกข์ระทมขมขื่น อยู่กันเหมือนแบบว่ามีแต่ความอึดอัด แต่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น true love เนาะ มันจะเป็นคู่ twin flame นะคะ คู่ที่ ดูจะหลุดออกจากกันยากอะไม่ว่าจะสร้างพัฒนาการความอึดอัดการต่อกันสักแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังจะไปไปมามาในความสัมพันธ์นะ มันจะมีการหึงมีการหวงในความสัมพันธ์อะ คือยังไงยังไงก็ดูจะยากที่จะหลุดออกจากกันได้ทั้งทั้งที่ ก่อนหน้านั้นอาจจะจบกันไปหลายครั้งแล้ว เลิกกันไปหลายครั้งแล้ว บางคนอาจจะตัดจบกันไปแล้วนะ จบกันไปเสร็จแล้วก็มีการง้อ มีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กันครั้งใหม่ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นลักษณะเหมือนกับเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเคยเหมือนกับ หย่าร้างไปแล้วอะหลายหลายปีผ่านมาเนี่ยกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะหกถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ ตั้งแต่สมัยวัยเรียนก็ดีอ่าสมัยวัยทำงานก็ดี หรือคนที่เคยแต่งงานกับคุณไปแล้ว จบกันไปแล้ว หรือเลิกล้างกันไปแล้วนะคะ ย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีก หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่แบบว่า ไปไปมามากันอยู่อย่างนั้นอะเออจะไปต่อเดินหน้าต่อก็ไม่ได้ เอ่อจะเลิกกันก็เลิกกันไม่ขาด เหมือนว่าความสัมพันธ์มันมีแต่ความสัมพันธ์ที่บั่นทอนความรู้สึกต่อกันเนาะเป็นความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน เป็นความรู้สึกที่ เหมือนเป็นคนในความลับอ่ะ อืมบางคนเจอเจอแบบเป็นเรื่องสามเศร้า เป็นรักอ่าเมียน้อย สามีน้อย เป็นกิ๊กอ่าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่าแต่เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คุณกับเขามันไม่สามารถที่จะหลุดออกจากกันได้ ยังจะต้องมีการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันใหม่ เพราะต่างคนต่างหึงหวงกันกักกันอยู่อย่างนั้นนะคะ คุณพยายามแล้ว พยายามที่จะไปมีคนใหม่ พยายามที่จะหารักใหม่แล้วอะแต่มันหาแล้วมันไม่มีอะ เออไม่ว่าคุณจะไปเจอรักครั้งไหนครั้งไหน คุณก็ดูเหมือนเจอแต่รักที่มันผิดหวัง รักที่มันเป็นสามเศร้านะ รักที่มันอกหัก สุดท้ายแล้วรักของคุณน่ะ ก็ยังคงเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหาปวดร้าว ที่เคยกักในความสัมพันธ์กับคุณ ที่เคยไปไปมามาทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดน่ะ ยังคงกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่นะ พูดง่ายๆว่าคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นคู่แท้ แต่ว่าเป็นคู่แท้ที่ทุกข์ระทมขมขื่นนะ หลายคนถามแม่หมอว่าคู่แท้นี่มันคือยังไงหรอ ทำไมคู่แท้มันถึงทุกข์ได้ล่ะ แม่หมอก็จะบอกว่าคู่แท้เนี่ยมันมีหลายแบบนะ มันไม่ใช่ว่าคู่แท้จะต้องสุขสุขเสมอไป มันมีคู่แท้ที่เป็นคู่ทุกข์ระทม คู่แท้ที่เป็นคู่วิวาท คู่แท้คู่อุบาท คู่แท้คู่อุปถัมภ์ คู่แท้คู่บุญ คู่แท้คู่บารมี มันไม่เหมือนกันนะ ของคุณเนี่ยมันเป็นคู่แท้ที่เป็นคู่ทุกข์ระทม อยู่ด้วยกันนะมันมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นต่อกันน่ะ เลิกจากกันก็ไม่ได้ ให้รักกันหวานชื่นก็ไม่มี เออ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าชาติที่แล้วคุณอาจจะไปผูกพันธนาการในเรื่องของรักสามเศร้ากับเขามาตลอด จวบจนมาถึงชาติภพเนี้ยมันก็ยังเวียนกันในเรื่องของรักสามเศร้ามาตลอด อืม มันเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรัก ทั้งนี้และทั้งนั้นความรักแบบนี้ถ้ามันจะจบลงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมันต้องมีคนหนึ่งที่ยอมที่จะเป็นผู้เสียสละ ยอมที่จะเป็นผู้ออกจากความสัมพันธ์นั้นไปนะคะ ความสัมพันธ์ในสามคนสามเรามันถึงจะจบได้นะ ไม่อย่างนั้นก็ยาก ถ้ายังคงมีความรู้สึกว่ากักในความสัมพันธ์ ไม่ยอมไม่ยอมเลิกล้างต่อกัน คนโน้นก็จะเอา คนนี้ก็ห่วงเอาไว้ ต่างคนต่างไม่เลิกจากกัน คุณก็จะเวียนอย่างเงี้ยไปทุกภพทุกชาติ อืม บางคู่เป็นคู่วิวาทอยู่ด้วยกันทะเลาะกันเช้าเย็นอ่ะ แต่เลิกก็ไม่เลิกนะ แต่มันก็ทะเลาะกันตบตีกันทั้งเช้าทั้งเย็นอ่ะ คู่อุปถัมภ์เนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันและทำให้เจริญรุ่งเรือง แต่อาจจะไม่มีความรักต่อกันก็ได้นะ อาจจะไม่ได้รักคนเนี้ย แต่อยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกว่ารวยอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่ อ่า อย่างนั้นก็มีคู่ศีลคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข แต่อาจจะไม่ได้การันตีว่าร่ำรวยก็ได้ไง อยู่ด้วยกันแล้วอาจจะไม่ร่ำรวย แต่อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกมีความสุขสมถะเหมือนกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในความเป็นคู่แท้มันมีหลายแบบ แต่ของคุณดูแล้วมันจะเป็น คู่แท้ที่ทุกข์ระทมขมขื่นนะ เออ มันยังไงยังไงก็ต้องแบบสร้างความอึดอัดใจ สร้างความทุกข์ทรมานใจให้แก่กันตลอด ถึงแม้ว่าในที่สุดแล้วคุณจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อที่จะเริ่มต้นพยายามความสัมพันธ์ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ย คุณก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขกับเขาคนนี้ได้ มันจะหลุดไม่พ้นจากคำว่ารักสามเศร้า ถ้าตามหน้าไพ่แล้วคนที่เลือกกองนี้ก็บอกได้เลยว่า ถามว่าคุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหม ดูแล้วยากค่ะ ดูแล้วยากมาก บางคนอาจจะเลือกที่จะอยู่อย่างนี้ก็ได้ อยู่กันสามคนสามเราอย่างเงี้ย อยู่มันเป็นคู่ทุกคู่วิบากกรรมไปอย่างนี้แหละ เพราะมันตัดจบไม่ได้ เพราะว่าใจมันไม่สามารถตัดได้ อ่า แนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะตัดได้จริงๆ คือคุณต้องทำศีลตัวคุณเองให้สูงกว่าเขาอะ มันทำสมาธิเยอะๆ เมื่อศีลคุณนำเข้าไปแล้วอะ บ่วงกรรมมันไม่ได้เสมอกัน ศีลมันไม่ได้เสมอกัน เขาก็จะหลุดออกจากคุณเองได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังรู้สึก ยังกักในความสัมพันธ์ ยังรู้สึกว่า ยังอยากจะแก้แค้นกันก็ดี ยังกักในความสัมพันธ์ก็ดี ยังอดทนที่จะรอคอยเขาก็ดี ไม่ว่าจะอยู่แบบไหนคุณก็จะยอมรับได้ นั่นหมายความว่าคุณก็ไม่มีทางที่จะหลุดออกจากเขาได้นะคะ ที่สุดแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดจบคนกับคนเก่าได้นะ ยังคงวนเวียนอยู่ในความรู้สึกที่กลับเข้ามา แล้วก็ยังคงเป็นความรู้สึกที่ ทุกข์ระทมใจต่อกันอยู่ดี และบางคนอาจจะเลือกที่เป็น สามีน้อยหรือเมียน้อย แล้วต่างคนต่างบ้านอยู่กันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะได้นะคะอ่าก็อาจจะได้นะ แต่ถามว่าจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสมไหมค่อนข้างจะยากนะคะ ตามหน้าไพ่นี้ แต่ถามว่าเขาเขาอุปถัมภ์คุณน่ะ ให้คุณอยู่ดีมีสุขได้ไหม อยู่ได้ เรื่องการเงินการทองก็สามารถเลี้ยงดูคุณได้นะ แต่ในความสุขที่จะอยู่กับคุณอย่างสุขสมหวังสองคนแบบรักเดียวใจเดียว อันนี้บอกได้เลยว่ายาก แล้วก็บอกได้เลยว่าชีวิตคุณก็ตัดออกจากเขาค่อนข้างจะยาก ไม่สามารถที่จะตัดจากคนเก่าได้ ยังคงต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ อ่า คุณก็ ที่สุดแล้วคุณก็ต้องเป็นผู้เลือกพิจารณาตัดสินใจเองเนาะ อืม โอเคนะ สำหรับคนเลือกชุดที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าคุณพอใจกับความรู้สึกกับพันธนาการที่เป็นแบบนี้ คุณก็เลือกอยู่อย่างแบบให้เขาดูแลคุณอย่างสบายๆ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่จะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ แต่ความสุขใจนั้นอาจจะหายากหน่อยนะคะ ทำไงได้เนาะ มันเป็นคู่แท้ที่เป็นคู่ทุกข์ระทมแหละ มันก็หลุดจากกันยากพอสมควร เพราะกรรมมันเสมอกันไง อ่า ทีนี้มาดูคนเลือกไพ่กองที่สองดีกว่า คุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมนะ ประเด็นของเรานะ คนที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูเอาไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ อ่ะ คุณจะตัดจบจากคนเก่าได้ไหม บางทีความรักมันก็คารังคาซังใช่ไหม อยากจะเลิกให้มันจบๆกันสักทีแล้วจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่อะแต่มันตัดไม่ได้สักทีมันเพราะอะไรเนี่ย ทีนี้เรามาดูดีกว่าว่า ในวันนี้คุณจะสามารถตัดจบได้หรือเปล่า อืมมา The World King of Swords เจ็ดดาบ สี่ถ้วย หกถ้วย เจ็ด อ่า ไม้เท้า สองไม้เท้า อ่า Page of Swords นะคะ สิบเหรียญ King of Cups อ่า เก้าถ้วย อ่า The Emperor นะคะ สี่ไม้เท้า สามถ้วย Queen of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะ <laughs> สำหรับคนเลือกหน้าไพ่ชุดที่สอง คุณเป็นคนที่ไม่ง้อใครนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณจะเป็นผู้หญิง คุณมีศักดิ์ศรี คุณมีอำนาจ คุณมีหน้าที่การงานที่มั่นคง คุณมีอสังหาริมทรัพย์ คุณมีกิจการ คุณมีครอบครัว มีอะไรที่คุณหาเองของคุณได้อะคุณเป็นคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่ฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิต เป็นคนที่บุกเบิก บุกเบิกด้วยซ้ำไป บุกเบิกมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ หากินหาเลี้ยงหาตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ ดังนั้นหนึ่งละโดยนิสัยของคุณเป็นคนที่ไม่ยอมคน ไม่ง้อใคร ทิฐิแรง ขี้หึงขี้หวงขี้อีโก้เนี่ยมันมีตรงนั้นหมด แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าคุณตัดจบคุณก็คือจบเลยนะ คุณรักใครรักจริง รักใครรักมุ่งมั่น รอใครรอจริง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตแทบจะทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน คุณจะทำอะไรด้วยความแบบสัตย์จริง ด้วยความมุ่งมั่นเสมอเลย ถ้าใครสักคนมาหักอกคุณ หรือใครสักคนไม่เห็นค่าของคุณ คุณสามารถที่จะตัดโชะ ออกได้ทันทีโดยที่คุณจะไม่แยแสแล้วก็ไม่สนใจและพร้อมที่จะ เดินหน้าต่อได้เลย ในที่นี้คุณเป็นคนที่ท่องโลกกว้างนะ เป็นคนที่มีอิสระหาความสุขให้กับตัวเองได้อะเป็นคนที่ไม่ ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปผูกติดพันธนาการกับใคร เพราะว่าคุณสามารถพึ่งพาตนเองได้ไงไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆนะคุณสามารถพึ่งพาตนเองได้คุณผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แล้วที่สำคัญคือคุณเป็นคนที่ชอบท่องโลกกว้าง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ ไม่ชอบให้ใครมาจำกัดกรอบชีวิตไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบชีวิตของคุณไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้ในชีวิตของคุณนะคุณเป็นคนที่ ชอบศึกษาหาความรู้ชอบสไตล์คนที่ให้อิสระแก่กันนะคะถ้าใครมาจิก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 กับคุณนี้น่าจะอยู่กับคุณยากสักหน่อยเนาะจริงๆคุณเป็นคนที่สวยเก่งหล่อเท่งานมั่นคง ดูแลครอบครัวได้ คุณเป็นคนที่ถือได้ว่าชีวิต ต่อสู้ดิ้นรนมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนๆก็ตามนะ จะอายุยังน้อยจะเป็นพ่อม่ายพ่อร้างแม่ม่ายแม่ร้างหรือคนโสดมาแต่ก่อนก็แล้วแต่นะ ในชีวิตคุณส่วนใหญ่คุณมักจะเจอเจอคนที่ ที่เจ้าชู้อ่ะ คนที่แบบว่าไม่ ไม่ค่อยจริงจังจริงใจเนาะเมื่อลื่นเหมือนปลาไหลอะบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักความรักด้วยซ้ำไปว่ารักนั้นคืออะไรอะรู้จักแต่คำว่าหน้าที่ การทำงานนั้นคืออะไร ก็อาจจะคล้ายๆแม่หมอเนาะไม่รู้ว่าความรักคืออะไรรู้จักแต่คำว่าหน้าที่อ่า เอ่อใครที่จะอยู่อยู่ขึ้นคานกับแม่หมอก็อยู่ได้นะคะแม่หมอรับสมัครสมาชิกฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย <laughs> อ่า อ่าทีนี้ถามว่าในชีวิตของคุณมีคนมาจีบคุณเยอะไหมมีเยอะมีคนให้คุณเลือกเยอะแยะเลย แต่มันไม่มีใครถูกสเปคคุณนะด้วยว่า รสนิยมหรือเป้าเป้าที่คุณกำหนดเอาไว้ว่าคนหนึ่งคนที่จะมาเคียงข้างคุณได้เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซึ่งมันมันจะหาคนที่ perfect บริบูรณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยคือเข้าตากรรมการแบบคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะยากยากเนอะ ทีนี้คนรักเก่าของคุณคุณก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่คนรักเก่าของคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกอะ นิสัยขี้อีโก้แล้วก็เหมือนกันหลอกลวงความรู้สึกของคุณนะหลอกในความรักคุณคือเจ้าชู้อะ แม่ปลาไหลพ่อปลาช่อนอะ ประมาณนั้นอะ เออต่อให้เขาพยายามที่จะ take action หรือพยายามที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มันก็ดูรู้สึกว่าทัศนคติและความคิดมันจะไปด้วยกันไม่ได้นะ ด้วยที่ต่างคนต่างแกร่งต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่เหมือนกับว่า เอ้ยแบบฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ ฉันไม่จำเป็นนะฉันก็อยู่ของฉันได้ชิวๆดังนั้นถามว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะตัดจบจากคนเก่าได้ไหมได้ คุณตัดจบได้สบายๆเนี่ยสิคุณถือดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆคุณก็ถือดาบพร้อมแบบตัดโชะอ่ะ ใครไม่มาใครมาแล้วไม่ถูกสเปค มาแล้วไม่ถูกใจไม่ได้ดั่งใจหวังเนี่ยเนี่ยไม่ได้ดั่งใจหวังหรือมาแล้วคิดไม่ดีกับคุณพูดไม่ดีกับคุณไม่ได้จริงใจกับคุณคุณตัดจบทันทีคุณไม่แคร์ no care no สนคุณบอกว่าคุณสามารถที่จะมีอิสระเสรีอยู่คนเดียวได้คุณอยู่คนเดียวได้ชิวๆฉันสามารถที่จะอยู่เป็นโสดได้ฉันก็ท่องโลกกว้างสวยๆหล่อๆชิวๆของฉันไปอ่า เพราะฉันก็เป็นคนที่มีการงานที่มั่นคงมีสังคมที่ดีมีครอบครัวที่พร้อมอยู่แล้วมาพ่อแม่ลูกหลานเหลนกิจกงกิจการอะไรฉันก็มีพร้อมอืมครอบครัวทุกอย่างฉันก็มีกิจการฉันก็มีคือไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้สำหรับคุณชีวิตนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นถามว่าคุณตัดจบได้ไหมอ่าคนเก่าของคุณที่มาทำให้คุณแบบอึดอัดที่มาไม่จริงใจกับคุณคุณตัดจบไปตั้งนานแล้วแล้วคุณก็หลั่นล้าของคุณไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะเอ่อถามว่าแล้วคุณจะเจอคนใหม่อีกไหมอ่าตามหน้าไพ่ก็บอกว่าคุณก็ยังเลือกอยู่นะคะยังเลือกอยู่ ก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณจะเลือกได้หรือเปล่าเดี๋ยวแม่หมอมาดูให้ต่อสักหน่อยดีกว่าเนาะ คุณตัดจบคนเก่าได้แล้วแหละ แต่ว่าคุณคุณคุณจะเลือกเลือกคนใหม่ไหมเนี่ยมาดูกันต่อสักหน่อยดีกว่าเนาะ อ่าแถมให้สักหน่อยดูสิ สงสัยอะ <laughs> ว่าที่สุดแล้วคุณมีคนคนใหม่หรือเปล่า อ่าตัดจบเนี่ยตัดจบได้ no สน no care เชื่อมั่นมั่นในตัวเองสูงมากสาวมั่นหนุ่มมั่นอะประมาณนั้นนะคะ มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรเออประมาณนั้นนะเด้อ คุณมีความฝันนะคุณสร้างฝันสร้างอาชีพสร้างอะไรของคุณเองได้แล้วคุณเป็นคนที่ เออความคิดอาจจะแปลกแหวกแนวไม่ค่อยเหมือนใครรักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดนะประมาณนั้นนะคะใครก็จับตัวคุณยาก เก้าเหรียญดูสิเห็นไหม perfect แบบการเงินการทองทุกอย่างคุณมีพร้อมดูแลตัวเองได้โห The King of Pentacles ฐานะคุณก็ร่ำรวยอ่ะไม่ใช่แบบขี้ๆนะไม่ใช่แบบจนๆน่ะ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องง้อใครเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องง้อใครมาเลี้ยงคุณนะคุณอยู่ได้สบายๆเลยนะ The Judgment โอ้โหคุณไม่ผูกติดกับใครทั้งนั้น มันจะอดีตชาติคู่อะไรก็คุณก็ไม่สนถ้าไม่ดีมาไม่ดีหรือคุณไม่เอาเลยนะ หนึ่งดาบแต่เหมือนว่าคุณจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตเรื่องอะไรเอ่ย เอ่อ Queen of Pentacles เงินเงินเงินแล้วก็เงินเนาะ <laughs> Queen of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้าอ่าเจ็ดเหรียญ สามดาบ <laughs> King of Wands สรุปว่า สำหรับคนเลือกหน้าไพ่ชุดนี้นะคุณไม่ได้คิดจะเอาใครเลย คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากกลับไปวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันผิดหวังอีกอ่ะคุณบอกว่าช่วงนี้คุณขอเลือกงานดีกว่า คุณขอทำงานคุณขอทำเงินเพราะว่าตอนนี้เงินงานมันกำลังเข้าคุณอ่ะคือมันเป็นช่วงโอกาสทองของคุณที่คุณจะได้คว้างานจะได้เลื่อนขั้นในตำแหน่งที่สูงกำลังจะมีกิจการที่สามารถต่อยอดคุณไประดับร้อยล้านได้อ่ะ คุณก็เลยรู้สึก no สน no care กับเรื่องของความรักคุณบอกว่าขอพักในเรื่องของความรักก่อนแต่ขอเอาเรื่องของงานกับเงินมาก่อนอ่าฮะก็ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองนะคุณตัดจบได้แล้วค่ะแล้วตอนนี้คุณโฟกัสงานกับเงินนะคะส่วนความรักคุณบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะโอกาสหน้าถ้ามันมีความรักเข้ามาคุณค่อยพิจารณาอีกทีจากสี่ถ้วยของคุณถามว่ามีเข้ามาไหมมันก็มีเข้ามาแหละแต่ที่สุดแล้วคุณก็ค่อยๆเลือกไปแล้วกันเนอะ หรือว่าจะดูต่ออีกสักหน่อยว่าคุณจะสุขสมหวังหรือเปล่าอีกสักสองสามใบแล้วกัน อ่ะ ได้ไหมได้ไหมอ่าหกเหรียญ The Justice เดี๋ยวคาใจหลายๆคนเนาะ <laughs> เก้าถ้วยนะคะ The Hermit สรุปแล้วคุณอาจจะอยู่ทางธรรมนะคะคุณเหมือนกับว่าคุณเลือกที่จะไม่เอาใครนะคะตามหน้าไพ่ชุดนี้ก็เหมือนกับว่าคุณเข็ดหลาบในเรื่องของความรักแล้วไม่เอาแล้วล่ะค่ะขอรวยดีกว่า <laughs> ของานมั่นคงเงินมั่นคงนะอ่ะคุณก็จะได้สุขสมหวังตามนี้นะคะอ่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ